เดี๋ยวเอาอัลมอนด์ใส่ก่อน
มาประมาณนี้ใช่ไหม
เอาอัลมอนด์ใส่ก่อน
ฮะประมาณนี้เหรอ อ้าว
เอามาม่าเลยไปตกแต่งดีกว่า
ไม่ มาทำไมนี่ต้องมีแต่อัลมอนด์
เอาอัลมอนด์ใส่ก่อนดีๆจะได้สวย
นี่เอาอัลมอนด์ใส่ก่อน
ทำอะไรครับเนี่ย
ทำเค้กครับ
เค้กอะไร
เค้กกล้วยหอม
เค้กกล้วยหอม
นี่อย่ามาดิบุ๊ก บ๊ายบายไปค้างคืนแล้วนะ ทำอะไรหรอ เขาไปค้างคืน บุ๊ก
จะเค้กกล้วยหอมหรือเค้กกล้วยเหม็นก็ไม่รู้นะครับ
กล้วยหอม
ฮะ
กล้วยหอม
เค้กกล้วยเหม็นแน่เลย
กล้วยหอม
มีอัลมอนด์มีลูกเกด สองแม่ลูกกำลังช่วยกัน เตาอบก็พร้อมแล้วครับ
เดี๋ยวคืนนึงไปเล่นแล้วครับ
เดี๋ยววันหลังทำไปฝากอาเชลี่กับฟังฟังเด้อ
เออ เออเออ